ทุกคน พูดคำนั้นออกมาได้ปะ ทุกคนไม่ไหวแล้วเขาแพ็คมาดีมาก น่ารักมาก ไม่ไหวตั้งแต่อันนี้แล้ว อันนี้คือแบบว่าเป็นใบที่เราแบบวอลแวร์มานานมากแบบว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อดี เพราะว่า น้องราคาค่อนข้างจะสูงนะคะ มันคือใบนี้นั่นเองทุกคน มันคือ มูโม่ ตอนแรกก็งงว่าแบบการ์ดมีการ์ดอะไร คือเราชอบด้านหลังของการ์ดมากดูดิ คือข้างหลังดีมากแบบดีมาก ทุกคนอินซูอันนี้แบบ สามารถไหมอะสามารถพูดคำนั้นออกมาได้ไหมอะ แล้วก็จริงๆแล้วอะคือเราว่าจะซื้อของพี่โนด้วยแต่ว่าของพี่โนแบบราคาสูงมากเราก็เลยว่าโอเคไว้ก่อน รอรอไปก่อนพี่โนขออินจุนก่อน นี่ ดีมากทุกคน ดูข้างหลังการ์ดคือสวยมาก เป็นบั้มเปล่านะคะทุกคน ซึ่งเราอาจจะซื้อว่าทำเอ่อปกของแฟ้มการ์ดนะคะ นี่คือแบบอันนี้ได้มาราคา หนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาทรวมส่งนะ คือแบบเออราคามันก็แบบดีอยู่คน คือบั้มนี้มันแบบเท่มากๆเลยอะ นี่เราจะเอาตรงนี้มาทำคือแบบมันดีมาก ทุกคน หล่อจังอะเราแบบไม่เคยเห็นแบบบั้มนี้เลย คือช่วงนี้เราเกิดไม่ทันนะคะ <laughs> ดีมากเลยอะทุกคน โอ้โหพี่โน่ ใช่ค่ะบั้มนี้มีขาวดำนั่นเองแล้วก็เลยแบบว่านั่นแหละ ทุกคนดีมาก เฮ้ยเราจะกล้าตัดไหมเนี่ย ไม่เป็นไรเราซื้อมาตัดเราก็ต้องกล้าตัดค่ะ อืมจะขูดไหมอะ เสร็จแล้ว อันนี้น้องคืออะไรก็คือ ไม่รู้ แต่อันนี้แบบน่ารักมาก ทุกคน อันนี้เป็นพัสดุที่เราแบบว่าตื่นเต้นมาก แบบตื่นเต้นมากๆ คือ ในใจเราอะเราแบบเฮ้ยจะโดนโกงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ คือเราเคยโดนโกงการ์ดมาก่อนนะทุกคน เราก็เลยแบบว่าระแวงไปหมดเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกัน คือแบบตื่นเต้นมาก โอเค จะเป็นการ์ดใบนี้นั่นเองค่ะทุกคน ก็คือเราอะกลัวมากว่าแบบเฮ้ยจะโดนโกงหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นการ์ดที่แบบหายากใช่ปะแล้วเราอะเคยโดนโกงการ์ดที่แบบหายากมาแล้วทุกคน เออ แล้วเราก็เลยแบบกลัวประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยอะเราก็เลยแบบว่าระแวงมาก คืออันเนี้ยเราแบบว่าถ่ายๆแล้วแบบเจอเว้ยทุกคน คือเขามาลงขายอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบ ทีนี้ก็มีคนแบบว่าไป mention ซึ่งเราก็แบบน้องน่าจะหมดแล้วแน่ๆเลย และทีนี้เราก็แบบ เออเข้าไปดูอีกรอบ แล้วเขาก็เพิ่งมาโพสต์แบบวิดีโอคลิปตำหนิอะไรอย่างงี้ใช่ปะแบบสิบสามนาที เราก็เลยแบบว่าอ้าวยังไม่หมดเหรอ เราก็เลยลองแบบแกล้งๆทักไปว่าแบบยังอยู่หรือเปล่า สรุปคือยังอยู่ทุกคน ก็บอกว่าถ้าแบบตำหนิมันโหดเกินไปอ่ะ เขาแบบว่าลดได้นะ แล้วเขาก็ลดให้เราเหลือสามร้อยหกสิบทุกคนใบนี้ ซึ่งถามว่ามันแบบแพงกว่าราคาที่เราตั้งไว้ไหม ก็ก็แพงนะทุกคน ก็คือเราอย่างที่บอกนะคะว่าเราแบบจะซื้อการ์ดที่ไม่เกินสองร้อยห้าสิบใช่ไหม แต่ว่าใบนี้เราแบบ เราให้ละกันนะคะทุกคน เพราะว่าหายากมาก แล้วก็แบบ พี่โน่หล่อมากเลยทุกคน จะเป็นซองใส่การ์ดนะคะทุกคน คืออันนี้มีคนถามเรามาว่าเราแบบใช้ เอ่อ ซองของอะไรก็เป็นแบรนด์นี้เลยค่ะ นี่ เราใช้อยู่สองขนาดนะ อันนี้เป็นของแถมค่ะทุกคนคือแบบน่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็นคู่ชิปเนาะ น่ารักอะแล้วก็อันนี้จะเป็นเอ่อ เอ็น ซี ที ทั้งหมดนะคะ น่ารักมากขอบคุณนะคะ ส่วนอันนี้ทุกคนเราแบบว่า ซื้อมาเป็นของขวัญวันเกิดตัวเอง มันคือข้ออ้างทุกคนแต่ว่าเราอยากได้มาก นั่นก็คือสิ่งนี้นั่นเอง คือเราอะไม่รู้มาก่อนว่าเขาแบบมีให้พีสิ่งนี้ด้วย เราก็เลยแบบว่าไม่รู้นะคะ ก็เลย เอ๊ะ มันคืออะไรสิ่งนี้ พอไปเห็นเขาแบบว่า มาลงใน เอ่อ ทวิตอะเราก็แบบ เฮ้ย ทำไมการ์ดน้องน่ารักจัง อันนี้เป็น frame card นะคะ เอ่อ สติกเกอร์เขาเรียกว่าอะไรนะ deco set ปะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะอันนี้ แล้วคือสิ่งนี้ค่ะ น้องก็คือสิ่งนี้นั่นเองค่ะทุกคน นี่ น่ารักมากทุกคน เราแบบว่าเห็นการ์ดใบนี้ของอินจุนแล้วแบบ เฮ้ย การ์ดอะไรมันต้องมีอะไรเงี้ย คือแบบดีมาก แล้วก็มากับเซตพี่โนคือแบบสุดจะปังนะคะ หล่อมาก โอเค อันนี้ก็จะเป็น อ่า เป็น การ์ดอินจุนใบนี้นั่นเองนะคะทุกคน น่ารักมาก ลูกอมของแถม โอเค อันนี้เป็น เออสิ่งนี้ทุกคน ก็คืออันนี้เราแบบว่าเคย F ตั้งแต่สมัยการ์ด ออกใหม่ๆเลย คือแบบสมัยแบบนู่นตั้งแต่ comeback ออกใหม่ๆเลยทุกคน คือแบบอยากได้มานานแล้วใบเนี้ย แต่ว่าราคามันแบบมันมันแบบยังไม่โอเคทุกคน มันไม่ลงสักทีอะแบบมันอยู่แบบสามร้อยอย่างนั้นแล้วเราแบบ ไม่ไม่ไม่อยากซื้อราคานี้นะคะ ก็เลยแบบว่า รอไปก่อน จริงๆก็คือเคย F นะทุกคน แต่ว่า F ไม่ทัน แต่ตอนนั้นก็ราคาสูงอยู่แต่ว่าก็ F ไม่ทัน ก็ไม่ได้ซื้อแล้วก็ไม่ได้ตามหาอีกเลย แล้วก็ราคาตอนนี้มันก็ยังไม่ค่อยจะลงเท่าไหร่ทุกคน แต่ว่าอันนี้เราได้มาแบบ เออค่อนข้างแบบโอเคอยู่ นี่ น่ารักไหมทุกคนแบบน่ารักมาก นี่นะคะ คือแบบ เป็นการ์ดที่แบบ ต้องมีอะทุกคน อีกแล้ว <laughs> อีกแล้วเหรอ ใช่ค่ะ คือแบบน่ารักขนาดนี้แบบใครจะมันจะทนไหวได้ยังไง เออ นี่คือแบบ เข้าใจพี่ไทยงเลยอะแบบทนไม่ไหว อ๋อนี่เป็นของแถมน่ารักอีกแล้ว อ่านี่เป็นอ่าอินโดนีเซียคืออันนี้แม่ค้าก็แบบว่าใจดีให้เราแบบพอเราแบบว่าผู้รับค่ะเขาก็แบบลดให้เราอีกสิบบาททุกคนเราแบบ ใจดีมาก เป็นอินจุนเคซี่ทุกคนที่แบบว่าคิวเป๊ะปังมาก ตอนนี้ก็คือมีแต่สมาคมคนสวยค่ะเต็มไปหมดนะคะ อุ้ย อืมอันนี้เป็นพี่โน่พี่โน่เอ่อ เอ อาร์ คลิปใช่ คือ ในบัมฮอตซอสเราเหลือแค่แบบว่า อัลบั้มที่เป็น จี วี ใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้ก็กำลังตามมานะคะ หล่อทุกคน พี่โน่ตากแดด หล่อมาก โอเคนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนซองแล้วก็ใส่แฟ้มกันค่ะ รอ เอ อาร์ คลิปกับเอ่อเซลฟี่ของอินจุนมา ส่วนอันนี้เป็น เคซี่ใช่ไหม เอาคู่กันเลย แล้วเดี๋ยว เราแบบว่าค่อยจัด ส่วนอันนี้ นี่ค่ะ ใส่ตรงนี้ไปก่อน น่ารัก